คือต้องเรียนพี่เปยนิดนึงว่า PDM อ่ะเราทำมา 8 ปีเราไม่มีโรงงานผลิตนะ ไม่มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง เรามี Factory Partner ประมาณ 15 โรงงาน ซึ่งแต่ละโรงงานเนี่ยจะเชี่ยวชาญ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลย บางอันเป็นโรงงานเหล็ก บางอันเป็นโรงงานเสื่อบางอันเป็นโรงงานกระจก โรงงานโซฟาแยกกันไปหมดเลย แต่ว่า PDM เป็น company ที่เป็น idea base ไอเดียมาก่อน ความต้องการลูกค้ามาก่อน แล้วก็ออกแบบ อย่างสังเกตว่าหลายอันก็จะเป็นการผสมผสาน material ไปหาเทคนิคใหม่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรนี้อ่ะ
ลายนี้อาจารย์สุวรรณคงขุนเทียมเป็นคนออกแบบชื่อ
เฮ้ยหนึ่งในแขกของ Perspective
ใช่ลายระกาใช่อาจารย์สเก็ตมือให้เลย
โยธกาใช่ไหม มันคืออะไรไก่
ไก่ใช่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นปีนักษัตริย์อ่ะครับอย่างอันนี้อาจารย์สุวรรณก็สเก็ตมือมาให้เลยทีนี้ขั้นตอนต่อมาก็คือว่าเราจะทำยังไงให้สเก็ตของอาจารย์เนี่ยกลายเป็น production เทคนิคที่เป็นวิศวกรรมการผลิตล้วนๆเลยให้เป็นเหมือนแรงเงาอันนี้ก็แกะลายกันอยู่ครึ่งปีกว่าจะออกมาเป็นอย่างนี้
อย่างอาจารย์สุวรรณนี่ก็เก่งในเรื่องของการสานมากนะ
ก็เป็นปรมาจารย์ของเมืองไทย
และแกได้ช่วยในการผลิตด้วยไหมครับ
<laughs> คืออาจจะไม่ได้ช่วยในการผลิตเพราะมันเป็นอีก production เทคนิคนึงแต่พอแกเห็นนะแกมองออกแล้วว่ามันจะต้อง ออกแบบในทิศทางไหนเพื่อมันผลิตได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้ามา
อย่างอาจารย์นี่เก่งมากในเรื่องการส่งออกนะคือผมจำได้ถ้าข้อมูลก็คือโยธการนี่ส่งออกปีละเป็นหลายร้อยล้านนะแกให้ข้อมูลหรือคำแนะนำอะไรบ้างไหมครับ
เก่งมาก ใช่ จริงๆ
ในฐานะที่แกเป็นรุ่นพี่ที่อยู่ใน
ใช่
อุตสาหกรรมในการส่งออก
ครับ
การออกแบบผลิตภัณฑ์
จริงๆผมก็เป็นเหมือนเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะผมรู้จักอาจารย์มาเกือบ20 ปีแล้วก็ท่านก็ให้ความเมตตาตลอดจริงก็ต้องยอมรับว่าวิธีคิดของผมอ่ะมันจะเป็นเหมือนสองส่วนมาผสมกันก็คือผมเรียนทางด้าน Industrial Design จะอยู่ในอุตสาหกรรมจัดๆเลยพี่เปอร์แล้วก็ พอมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยจะเป็น craft คืองานมือล้วนๆมันเลยกลายเป็นว่า งานของ PDM เนี่ยมันจะมีส่วนผสมของ2อย่างเนี้ย
ทั้งงานมือและก็อุตสาหกรรม
ทั้ง งานมือและงานอุตสาหกรรมในวิธีการ express ออกมามันเลยกลายเป็น direction แบบนี้ก็แล้วแต่ชิ้นงานแต่ว่าค่อนข้างจะเป็นเหมือนแบบ
ใช้ทั้งเครื่องและมือ
ไม่ fix ตายตัว
เน้นที่เรื่องการดีไซน์เป็นหลัก
เป็นหลัก คือผมคิดว่ามุมหนึ่งที่ผู้ประกอบการควรมีนะก็คือการรักษาความสัมพันธ์ผมจะมี key อันหนึ่งที่ออฟฟิศก็คือว่า PDM จะเต้นรำ
คำว่า PDM จะเต้นรำ หมายความว่าไงฮะ
เต้นรำก็เหมือนผมเต้นรำกับพี่เปอร์อย่างเงี้ยผมก็จะไม่เหยียบเท้าพี่เปอร์ไงเราจะเรียนรู้ การรักษาความสัมพันธ์กับ คนรอบๆตัวเราไว้เราจะเต้นรำกับลูกค้าเต้นรำกับเพื่อนร่วมงานเต้นรำกับซัพพลายเออร์เพราะว่าเราไม่มีโรงงานด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสาเหตุนี้มันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ PDM อาจจะยังไม่เคยถึงแบบ bottom สุดๆพอมีเหตุการณ์บางอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหมุนเงินเรื่องของการส่งของลูกค้าไม่ทันเรื่องของอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดมันจะมีความสัมพันธ์รอบข้างเนี่ยเข้ามาช่วยเสมอ
อ้าวแต่ว่าถ้าผมเหยียบเท้าพี่อ่ะ
PDM จะมี key หนึ่งคือเราไม่ทะเลาะเราจะไม่รู้ไม่
ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย
ขอหน่อย
สมมุติว่าพี่ต้องพึ่งโรงงานในการผลิตใช่ไหมครับ
อืม
มันมีปัญหาได้ตั้งแต่เรื่องของการที่เขาขึ้นต้นทุนในการผลิต
เออ
ก็จะมีผลต่อราคาขายสินค้าพี่ละ
ใช่
มีผลได้แม้กระทั่งว่าเขาเห็นว่าพี่ทำตลาดและขายได้
อืม
ทำไมต้องไปให้ PDM ขายงั้นก็ทำแบรนด์ตัวเองขาย
ใช่
เขาก็ทำได้
เออ อืม
ปัญหาเรื่องพวกนี้มีวิธีการจัดการอย่างไรครับ
อืม คือผมเป็นที่ปรึกษาเป็นดีไซเนอร์มายาวนานเนาะก่อนที่จะมาทำแบรนด์เนี่ยผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนเราถนัดไม่เหมือนกันผมไม่มีทางตั้งโรงงานเด็ดขาดเลยเพราะผมรู้แล้วว่าการบริหารจัดการโรงงานเป็นยังไงมันไม่ใช่ทางผม แล้วผมก็รู้ดีว่าคนที่ทำโรงงานแล้วมาทำแบรนด์เนี่ยมันก็ไม่ใช่ความเชี่ยวชาญเขา PDM เนี่ยให้เกียรติกับผู้ผลิตทุกคนผมจะให้เกียรติพี่ช่าง PDM เนี่ยบอกตรงเลยว่าถ้าไม่ได้ partner ที่เป็นโรงงานปัจจุบันเนี่ย เทคนิคหรือวิศวกรรมการผลิตเนี่ยไม่มีทาง develop มาถึงขั้นนี้ได้อันนี้คือทางทีมผลิตทีมทอช่วยเราทั้งหมดอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ